อีกหัวข้อหนึ่งครับจะเป็น Constructionism in Social Innovation นะครับ เราจะได้มาร่วมกันรับฟังมุมมองการเรียนรู้ผ่านโครงงานนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในมิติของการที่เด็กๆนะครับได้ พัฒนานวัตกรรมเพื่อประโยชน์สังคมและชุมชนนะครับโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับ โดยที่ จะ นำเสนอโดยเด็กชายธาม อินทรสิทธิ์นะครับ เด็กหญิงขอโทษครับ นางสาวปวิชญาสมบัติสมภพนะครับ และ นางสาวทิตวัน กังเสถียรครับ ขอมอบเวทีนี้ให้กับทั้งสามท่านเลยครับ
อืม สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธามินทสิทธิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อชแตมครับ และเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Constructionism in Social Innovation แล้วก็เอ่ม เอ่อ backstory นิดนึงเกี่ยวกับผมอะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ ก็ ก็ ก่อนที่ที่ผมจะอธิบายเกี่ยวกับ Constructionism in Social Innovation เดี๋ยวผมก็อธิบายเอ่อข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับผมนะครับ ก็ เอ่อ เอ่อผมคือผมชื่อว่าเด็กชายธรรมทัศสิทธิ์ครับ ผมเข้าโรงเรียนดรุณสิกขาลัยตอนปีการศึกษาเอ่อประถมปีที่หนึ่งครับ แล้วก็อยู่จนถึง เอ่อปีการศึกษามัธยมปีที่ที่สี่ครับ ก็คือปี ปีการศึกษาที่ผมกำลังจะเข้าครับ เอ่อผมเอ่อในสมัยก่อนผมเป็นเด็กที่ชอบไม่ไม่ใช่สมัยก่อนใน เอ่อ ในเวลาที่ผมอยู่ประถมอะประถมอะครับผมจะเป็นเด็กที่ชอบแบบ เอ่อเอาแต่ละอย่างมาสร้างของเยอะ เออแล้ว แล้วก็ในปีการศึกษานี้นะครับผมผมก็อยู่ในบ้านเอ่อ Change Maker ที่เพื่อ ทำทำเอ่อของที่สามารถช่วยคนหรือหรือธรรมชาติได้ครับ แต่ว่าในเวลาก่อนเนี้ยครับผมมาอยู่ในบ้าน เอ็ม เอ็ม เอ ดี เพราะว่าในเวลานั้นผมชอบทำศิลปะแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ในบ้าน Change Maker แล้วครับจากการที่ผมคิดว่าถ้าการวาดศิลปะไม่แบบ อ่าถนัดมากสำหรับผมอะครับผมก็เลยอยู่ในบ้าน Change Maker เพื่อช่วยให้ให้ผมพัฒนาในการ เอ่อในการทำ ทำสิ่งของแล้วก็ การเข้าใจ ในการความยากลำบากของแต่ละคนในเอ่อในยุคสมัยนี้อะครับ แต่ว่าผมก็ยังทำศิลปะในเวลานอกเอ่อครับ ก็ในเวลาที่ผมอยู่ในบ้าน Changemaker นะครับ ผมก็ได้เข้าไปในเอ่อ System for Self Awareness ที่ครูบอยเสนอให้ผมครับ แล้วก็ในเวลาที่ผมอยู่ใน เอ่อ เอ่อของ ใน เอ่อที่นี่อะครับ ผมก็ได้เห็นเกี่ยวกับ เอ่อการยากลำบากของแต่ละคนรอบโลก แล้วก็ คนที่อยู่ใน เมืองไทยหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมก็ได้เห็นว่าถ้ามีการ ที่หลายคน มีความยากลำบาก เพราะเอ่อภาวะฤดู เอ่อ โลก แบบ global warming หรืออะไรแบบเนี้ยครับ ผมก็เอ่อหลังจากได้เข้าไปใน เอ่อ System for Self Awareness อันเนี้ยครับผมก็ ตอนนี้ผมก็เริ่มแบบเปลี่ยนโปรเจกต์เอ่อครับสิ่งที่ผมทำแล้วครับ เพราะว่า ในเวลาก่อนนะครับผม ไม่ได้ทำโปรเจกต์ที่เอ่อช่วย ให้ให้คนอื่นมากคนอื่นหรือธรรมชาติมากครับเอ่อในเวลาก่อนผมก็แค่ทำโปรเจกต์เพื่อ ความเอ่อ เอ่อสนุก สนุก ที่ที่ผมคิดว่ามันจะสนุกดีอะครับ แต่ว่าหลังจากเข้าใน System for Self Awareness แล้วเอ่อครับผมก็เริ่มทำโปรเจกต์ที่สามารถช่วย ให้ธรรมชาติช่วยคนอื่น นู่นนี่นั่นแล้วครับ ก็ก็มีการทำโปรเจกต์เพื่อ เพื่อช่วย ให้คน เพื่อช่วยต้นไม้ที่อยู่ในเอ่อ Greenhouse เอ่อต่อมาก็มีการทำโปรเจกต์ที่ช่วยคนผู้อาวุโสหรือคนที่ความจำไม่ดีมาก แล้วก็ สุดท้ายมาก็ทำโปรเจกต์ที่ช่วยคนที่ขี่จักรยานหรือสกูตเตอร์บนถนนนะครับ ก็ในในปี การศึกษา สองหรือหนึ่งปีไม่สองปี ที่ผมได้อยู่ในบ้าน Changemaker แล้วนะครับ ผมก็เอ่อเริ่มได้ทำโปรเจกต์ที่ช่วยคนผู้อาวุโส โอ้แล้วก็ คนรักใหม่แล้วก็ธรรมชาติระบบแวด แวดล้อมอะไรแบบนี้ครับ หลังจากการอยู่ในบ้านโปรเจกต์นี้ครับ ก็นี่เป็นเป็นโปรเจกต์แรกที่ผมทำนะครับหลังจาก ตอนใหม่ตอนอยู่ในบ้าน Changemaker ครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับ แต่ว่า นี่ก็เป็นเห็นโปรเจกต์แรกของผมตอนอยู่ในบ้าน Changemaker ครับ ก็คือมันเป็นเอ่อ heat sensor สำหรับ smart อ่า heat sensor smart farm อะครับ ที่สำหรับ greenhouse ก็ในเมื่อก็วิธีที่มันใช้นะครับก็คือในเวลาที่ตอนต้นไม้ที่อยู่ใน greenhouse อะครับ ก็มันมีโอกาสที่เอ่อการที่มันอยู่ในไอ้ greenhouse นานมากครับ มันก็จะร้อนเกินไปจนมันสามารถตายได้ ผมก็เลยทำโปรเจกต์นี้ที่ตอนมันร้อนมากอ่ามันก็จะอ่าเอ่อเปิดเอ่อที่พ่นน้ำเพื่อช่วยเอาอุณหภูมิลงอะครับ เอ่อและในเวลาอ่าของผมที่ทำโปรเจกต์นี้นะครับ ผมก็ได้ไปผมกับครูบอยแล้วก็พี่มัธยมปลายอีกคนหนึ่งครับเอ่อพวกเราทั้งสามคนก็ได้ไป collab กับเอ่อด็อกเตอร์โยชิโร่จากญี่ปุ่นนะครับ เพื่อเข้าใน World Youth เอ่ออันหนึ่งเพื่อเข้าการแข่งขันอันหนึ่งครับ แล้วก็ ก็ผมผมดรโยชิโร่คูบอย แล้วก็พี่อีกคนหนึ่งครับพวกเราได้เอ่อรางวัลทองอันหนึ่งหนึ่งครับในการแข่งขันนั้น นี่คือพวกเราครับโรงเรียนแห่งพวกเราครับที่ collab กัน แล้วก็สำหรับโปรเจกต์ที่ทำทำเทอมนี้นะครับ ก็เป็นเห็นเอ่มกระเป๋าที่ช่วยให้คนที่ขี่จักรยานหรือสกูตเตอร์บนถนนนะครับ เพราะว่าเอ่อจากการที่มีฤดูโลกร้อนอะไรแบบนี้แล้วครับเอ่อหลายคนก็มีการเปลี่ยนจากการใช้รถมาเป็นขี่จักรยานหรือสกูตเตอร์เพื่อไปทำงานอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าเพราะทำการขี่แบบนี้นะครับเอ่อมันมีมันสามารถมีสถานการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นได้รวมถึงการโดนเอ่อรถชนเพราะว่าไม่ได้รู้สัญญาณตอนขี่อะครับ ผมก็เลยทำโปรเจกต์นี้เพื่อช่วยให้ไม่ให้สิ่งแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับ นั่นทั้งหมดเอ่อที่ผมจะ present แล้วครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณเชอแตมนะครับสำหรับการนำเสนอในช่วงนี้นะครับ
อืมครับขอบคุณครับ
ขอเชิญผู้นำเสนอคนถัดมาเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปวิชญาสมบัติสมภพนะคะ มาจากเอ่อนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงประสบการณ์การแข่งขันทั้งหมด แล้วก็ประสบการณ์การค้นหาตัวเองของหนูค่ะ ก็เมื่อก่อนนี้ทุกคนอาจจะเห็นหนูเป็นคนที่แบบเอ่อติดเล่นแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องการเรียนขนาดนั้น ให้ความสำคัญในการเรียนเป็นอันดับที่น้อยที่สุด แล้วก็เป็นเด็กธรรมดาที่แบบมีงานอดิเรกเต็มไปหมด แต่ว่าก็ยังหาตัวเองไม่เจอ ยังไม่รู้ว่าตัวเองแบบชอบอะไร คือจริงๆรู้ว่าตัวเองชอบอะไร แต่ว่าก็ยืนยันที่จะแบบทำตรงนั้นเป็นแค่งานอดิเรก ไม่ใช่เอามาเป็นแบบทำในอาชีพในอนาคต หรือว่าสนใจที่จะเรียนต่อในมหาวิทยาลัยค่ะ ก็มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นตอนม.ปลาย หนูก็เลยเริ่มที่จะแบบเฮ้ยมันต้องเริ่มจริงจังได้แล้ว ต้องแบบหาตัวเองได้แล้ว เมื่อก่อนนี้หนูอยู่บ้าน engineer ค่ะ ก่อนแบบประมาณม.ต้นอยู่บ้าน engineer ก็รู้สึกแบบเอ่อบางโปรเจกต์มันก็ happy บางโปรเจกต์มันก็ไม่ happy หนูก็เลยลองย้ายไปอยู่บ้านวิทย์ไปทำแบบเรื่องการทดลอง แล้วก็ไปทำพวกเชิงจิตวิทยาค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ตัวหนูค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันหนูไม่ได้ enjoy กับมัน หนูก็เลยกลับมาอยู่ engineer อีกครั้งค่ะ ตอนประมาณม สี่ เทอมสองค่ะ ก็ได้หนูหนูอยู่บ้าน engineer แล้วมันก็มีแบบคุณครูเขาก็เอาพวกการแข่งขันมาให้ว่าแบบเฮ้ยสนใจไหม การแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันเอ่อออกแบบเทคโนโลยีเพื่อสู้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็หนูทำกับเพื่อนอีกคนนึงค่ะ แล้วก็โครงงานที่หนูทำจะเป็นจักรยานกรองฝุ่น แล้วก็จะมีพวกแบบมอเตอร์ในการชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ออกแบบพัดลมกรองอากาศค่ะ คือหนูสนใจทำโครงงานนี้เพราะว่าเออก่อนหน้านี้หนูเคยทำโครงงานที่แบบเคยร่วมทีมที่ทำเครื่องกรองฝุ่นค่ะ ประมาณนั้น หนูก็เลยแบบอยากลองทำโครงงานแนวนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหนูทำกับเพื่อนอีกคนนึง มันจะมีในโครงงานนี้จะมีทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์เกี่ยวข้องด้วยกัน หนูทำฝ่ายฮาร์ดแวร์ ซึ่งเออมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากค่ะ คือหนูไม่เคยประกอบจักรยานเลย แล้วก็ค่ะประมาณนั้น เออแล้วเมื่อหนูแข่งขันมันก็ต้องมีแบบไป present งานให้กับกรรมการ แล้วก็อธิบายพวกรายละเอียดงานส่งพวกใบสมัครไป แล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็คือหนูได้ผ่านเข้ารอบไป ตอนนั้นจำได้ว่าแบบดีใจมาก เพราะว่ามันก็เป็นการแข่งขันแรก แล้วมันก็ออกมาแบบดีค่ะ ซึ่งหนูก็ภูมิใจค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ก็หลังจากการแข่งขันนั้นจบ การแข่งขันตัวนี้ก็มาใหม่ค่ะ ก็คือเพื่อนแนะนำมาค่ะ ก็จะเป็นการแข่งขันออกแบบ เอ้ย การแข่งขันพัฒนาต้นแบบเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าของ สวทช ค่ะ ก็มันจะเป็นการแข่งขันที่แบบยากขึ้นอีกหนึ่งเลเวลค่ะ ซึ่ง เอ่อ หนู มันมีเวลาน้อยในการเตรียมการหนูก็เลยเลือกที่จะพัฒนาจักรยานจากโปรเจกต์ที่แล้ว ให้มันแบบเออเป็นไฟฟ้าหรือว่าเกี่ยวข้องกับการแข่งขันมากขึ้นค่ะ ก็คือหนูทำกับเพื่อนเหมือนเดิมแล้วหนูจำได้ว่ารอบแรกที่เขาให้แข่งขันก็คือเข้าไป present พวกงานรายละเอียดงานกับเขาภายในเวลา ห้า นาที แล้วก็ถามตอบอีก สิบ นาที ซึ่งอาจารย์ที่เขาเป็นกรรมการก็คือเป็นอาจารย์ที่มีความรู้มากๆค่ะ แล้วหนูจำได้ว่าตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะเตรียมตัวไม่ทัน แล้วก็เตรียมตัวไม่ดีมากพอ ก็เลยต้องใช้เรื่องแบบ skill การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็ไหวพริบในการตอบคำถามเยอะมากๆค่ะ ซึ่งหนูก็คิดว่าณตอนนั้นทำได้ค่อนข้างดีแล้วค่ะ ก็รู้สึกโอเคค่ะ ก็ได้รางวัลชมเชยมาค่ะ ส่วนการแข่งขันสุดท้ายนะคะ ที่เคยทำมาก็คือ Hackathon ค่ะ Hackathon เป็นการแข่งขันที่ให้สร้างนวัตกรรมภายใน สามสิบหก ชั่วโมง แล้วก็เป็นการแข่งขันที่มีหลากหลายประเทศเข้าร่วมแข่งขันด้วยค่ะ ก็คือ เอ่อ จาก ตอนแรกๆที่หนูได้พูดมาก็คือหนูทำโครงงานเกี่ยวกับพวกยานยนต์อะไรอย่างนี้เป็นหลักใช่ไหมคะ เอ่อ ในในงาน Hackathon หนูลองเปลี่ยนเป็นทำสาย Healthcare ค่ะ ก็คือทำตัว Trifo เป็นเครื่องเอาไว้ฟื้นฟูปอดค่ะ แล้วก็จะมีตัวแอปพลิเคชันเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ประมาณนั้น ค่ะ แล้วก็ทำไมหนูถึงมาแข่งขันงาน Hackathon ค่ะ ก็คือ เอ่อ เหมือนตอนที่หนูไปแข่งจักรยานที่จังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ มีผู้จัดงาน Hackathon เขาเหมือนเห็นงานของหนู แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ มันน่าสนใจ แล้วก็แบบอาจจะพัฒนาต่อได้ ก็เลยเชิญชวนให้มาแข่งขันค่ะ ซึ่งหนูก็ตอบรับเพราะว่าคิด คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีค่ะ แต่ว่าการแข่งขันนี้ เพราะว่ามีหลากหลายประเทศแล้วก็ยากมากๆ ก็เลยทำให้หนูก็ไม่ได้ชนะค่ะ แต่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็สุดท้ายแล้วหนูอยากจะบอก point หลักๆที่หนูได้จากการแข่งขันค่ะ คือหนูไม่ได้สนใจว่าแบบมันต้องชนะหรือว่ามันแพ้ไม่ได้ แต่แค่หนูมีสาม point หลักๆที่หนูได้เรียนรู้ก็คืออย่างแรกคือหนูได้หาตัวเอง หนูได้รู้จักตัวเองจากทุกๆการแข่งขัน แล้วก็ทุกๆงานที่หนูได้ทำมา คือหนูหนูคิดว่าหนูชอบเรื่องแบบ engineer เรื่องใช้แบบมีการต่อวงจรไฟฟ้า มีการออกแบบประมาณนั้นค่ะ หนูก็เริ่มที่จะแบบศึกษาแล้วก็ทำโครงงานในโรงเรียนที่เขามีให้ทำแบบนี้ ที่มันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่หนูได้จะนำไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้แบบถูกทางค่ะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องเอ่อการแบ่งเวลาค่ะ เพราะว่าชีวิตเราก็ไม่ได้มีแต่การแข่งขัน ก็ต้องมีแบบทั้งเรียนทั้งผ่อนคลาย ทั้งเล่นกับเพื่อน ก็ มันก็ทำให้เราต้องรู้จักการแบบ manage เวลาให้ดีมากๆค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือเรื่องโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาค่ะ หนูได้แข่งขันทุกคนหลากหลายคนได้เห็นศักยภาพของหนู แล้วก็มีแบบได้ไปออกทีวีอะไรอย่างนี้ได้ certificate ซึ่งมันก็ค่อนข้างสำคัญมากๆกับในอนาคตค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณน้องเนเจอร์นะครับ เชิญผู้นำเสนอท่านถัดไปได้เลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิตวันกังเสถียรเนาะอ่ะอาจจะไม่ใช่เด็กหญิงแล้วลืมไปค่ะ ก็อยู่โรงเรียนดรุณสิกขามาลัยมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้วค่ะ ก็อยู่มาตั้งแต่ป สาม ตอนนี้ก็เอ่อเพิ่งขึ้นชั้นม หก ไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็อยู่ดรุณมา สิบ ปีจริงๆ ก็เป็นนักเรียนเก่าเลยเนาะ ก็มีหลายๆอย่างที่ได้เรียนรู้ค่ะ จริงๆ ตลอด สิบ ปีนี้เนี่ยก็ได้ทำโปรเจกต์ค่อนข้างหลากหลาย ได้เริ่มครั้งแรกเนี่ยก็คือได้ทำโปรเจกต์อย่างจริงจังครั้งแรกก็เมื่อตอนได้ขึ้นมัธยมมาเนาะ พอขึ้นมัธยมมาเนี่ยก็ต้องขอปูพื้นก่อนเลยว่าโรงเรียนของเราก็มีบ้านเรียนที่ค่อนข้างหลากหลายค่ะ ด้วยความที่ความสนใจของนักเรียนเนี่ยจะค่อนข้างกว้างทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการจัดการเรียนการสอนแบ่งเป็นบ้านเรียนรู้นะคะ ก็คือแต่ละบ้านเนี่ยจะมีจุดจุดมุ่งหมายความสนใจที่แตกต่างกันค่ะ บ้านหลักๆที่เราจะมีในทุกเทอมก็จะเป็นบ้าน เอ็ม เอ็ม เอ ดี หรือว่าเป็นบ้านที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ งานอาร์ต งานดีไซน์ค่ะ บ้าน Engineering หรือว่าบ้านบ้านงานวิศวะ แล้วก็อาจจะมีบ้านอื่นสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าไปเดินสายมาทุกบ้านแล้วค่ะ อยู่มาทุกบ้านแล้วเนาะ โปรเจกต์ที่ได้ทำก็เลยจะมีความแตกต่างกันไปค่อนข้างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนว Art Design แนว Engineering แนว ทำ research เกี่ยวกับทำ research เกี่ยวกับงานวิทยาศาสตร์ หรือว่าจะเป็นแนว social study งานสังคมศึกษา หรือว่าล่าสุดเนี่ยก็คือได้ลองทำเป็น business and finance ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ทำเยอะขนาดนี้ที่เปลี่ยนแนวไว้ทุกๆครั้งเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ทำได้ดีในทุกแนว แล้วก็ไม่รู้นะคะว่าชอบทำอะไร ดังนั้นเนี่ยการที่เราได้ลองทำแบบโครงงานหลายๆรูปแบบอย่างแรกเลยมันคือทำให้เราสามารถสกรีนตัวเองได้เนาะว่าโอเค งานอันนี้เนี่ยเป็นงานที่รู้สึกว่า enjoy ทำแล้วรู้สึกมีความสุข หรือว่างานไหนที่เอออาจจะยังไม่เหมาะสมกับที่เราชอบเนาะ อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการจากการทำงานในหลายในหลายปีที่ผ่านมาค่ะ สิ่งที่ได้หลักๆเลยในเมื่ออ่าพูดกันตรงๆนะตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจตัวเองยังหาตัวเองไม่ได้เจอขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ได้เข้าใจจากการเรียนที่ดรุณเนี่ยก็คือเอ่อได้เรื่อง process การทำงานเนาะขั้นตอนในการทำงาน เพราะว่าถึงโปรเจกต์ที่ทำจะหลากหลายจริงเนี่ยแต่ว่าเอ่อ mindset หรือว่า process ในการทำงานก็คือเป็น process เป็น prototype เดียวกันหมดเลยค่ะ แล้วก็ apply ไปในแต่ละสถานการณ์เท่านั้นเอง วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ process ที่ได้จากการเรียนจากดรุณสิกขาลัยค่ะ อันนี้ก็ขอเอาเป็นตัวอย่างเลยเนาะเป็นของเทอมที่แล้วค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ทำลองเปิดธุรกิจติวเตอร์ขึ้นมาค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดติวเป็นคอร์สเรียน TOEFL กับ ไอเอลท์ เนาะ อันนี้ก็คือเป็นการออกจาก comfort zone จากพื้นที่ที่ตัวเองรู้สึกสบายใจพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าปกติเป็นคนไม่ชอบทำธุรกิจเนาะ เป็นคนไม่ชอบขายของ เป็นคนกลัวกลัวขายไม่ได้ค่ะ แต่ว่าพอได้ครั้งนี้มีโอกาสเนี่ยก็เลยลองคว้าไว้เนาะ รู้สึกว่าน่าจะต้องลองทำสักครั้งหนึ่งค่ะ พอได้ลองทำเนี่ยก็เอ่อได้มีอย่างแรกเลยเนาะเวลาทำโปรเจกต์เนี่ยก็คือต้องมีการตั้ง objective หรือว่ามีการตั้งจุดประสงค์ในการทำค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของโปรเจกต์ที่แล้วเนี่ยมันคือการที่จะเอ่อมันคือการพัฒนา business model ที่สามารถใช้ได้ และอย่างที่สองคือนำ business model นั้นมาใช้ทำมาใช้จริงในการเปิดธุรกิจค่ะ อย่างที่สองเลยโอเค เราตั้ง objective แล้วว่าโครงงานเราเนี่ยจะมุ่งไปทางไหน อย่างที่สองคือการ plan ค่ะ คือการ plan ว่าแผนงานในตลอดการดำเนินงานทั้ง สิบสอง สัปดาห์เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง แน่นอนค่ะว่า plan เนี่ยตอนต้นเทอมเรา plan ไว้ยังไงเนาะตอนปลายเทอมมันมักที่จะไม่เป็นแบบนั้นค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่การปรับไปตามสถานการณ์เลย แต่ว่าการ plan ไว้ตอนแรกเนี่ยจะช่วย shape ความคิด shape กระบวนการให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นค่ะ อย่างที่สองคือเครื่องมือค่ะ เครื่องมือเนี่ยจะเปลี่ยนกันไปตามแต่ละโปรเจกต์เนาะก็คือเครื่องมือคือสิ่งที่อะไรก็ตามที่จะทำให้เราไปถึงจุดจากจุด A ไปจุด B ทำให้เราไปถึงเส้นชัยให้ได้ค่ะ ซึ่งตัว tool ของโปรเจกต์คราวที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นตัว business model canvas ค่ะ business model canvas เนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ เป็นช่องที่เป็นกระดาษเปล่าๆที่แบ่งมาเป็น เก้า ช่อง มีให้ใส่ข้อมูลแตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นแผนงานที่เอาไว้ให้วางแผนธุรกิจของเราเนาะเข้าไปในแต่ละช่อง ไม่ว่าจะเป็น customer segment ช่องนี้ให้พูดถึงเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการ แล้วก็เติมข้อมูลของเราลงไปค่ะ ซึ่งตัว business model เนี่ยไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวนะคะ ตลอดทั้ง สิบสองเอ่อ สิบสอง สัปดาห์เนี่ยได้มีการเปลี่ยน business model ไปด้วยกัน สาม ครั้งค่ะเอ่อเนื่องจากว่าการเปลี่ยน business model ก็คือทำให้อัปเดตสถานการณ์มากขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เรามาถึงส่วนสำคัญเนาะก็คือส่วนของ process ขั้นตอนในการดำเนินงานนั่นเองค่ะ process เนี่ยก็ไม่ว่าเราวางแผนอะไรไว้ เรามีเครื่องมืออะไรที่เราอยู่ในมือที่เราจะต้องใช้เนาะในขั้นตอนนี้ก็คือการนำทุกอย่างเข้ามาประกอบเอ่อเข้าด้วยกันให้เป็นรูปเป็นร่างค่ะ อันนี้เนี่ยสำหรับโปรเจกต์ที่เป็นติวเตอร์เอ่อติวเตอร์ออนไลน์เนาะก็คือจะมีการโปรโมทเอาข้อมูลของข้อมูลคอร์สของเราเนี่ยมาโปรโมททำเป็นโปสเตอร์ต่างๆ แล้วก็เอ่อเหมือนโฆษณาออกไปในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือว่า Instagram ค่ะ
ควรช้านิดนึงนะครับ
ต่อมาเนี่ย
ช้านิดนึงลูก <laughs> เราแปลไม่ทัน
ขออภัยค่ะ
โอเคค่ะ ต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นที่เป็นเอ่อนอกจากการขายคอร์สแล้วเนาะก็ดึงความสนใจของลูกค้าโดยที่มีการเอ่อเพิ่มเติมเป็นข้อมูลเป็นเอ่อเป็นเหมือน fact ภาษาอังกฤษ เป็นเกร็ดความรู้ภาษาอังกฤษที่โพสต์ลงไปใน Account เพื่อให้คนสนใจมากขึ้นค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่ได้ทำในโปรเจกต์เนาะซึ่งนอกจากการโปรโมทแล้วเนี่ยก็เราจะต้องหาเป็น marketing strategy ที่มันได้ผล หรือว่าเป็นเทคนิคทางการตลาดที่มันจะได้ผลดีนะคะ อันที่มาคลิกกับโปรเจกต์ของหนูคลิกกับธุรกิจของหนูเนี่ยก็คือเป็นการแจกคอร์สฟรีค่ะ เหมือนเป็นการแจก sample ฟรีเนาะให้เหมือนการทำอาหารแจก sample ฟรีให้ลูกค้ามาชิม ถ้าเขาชอบเขาจะได้ซื้อต่อค่ะ ซึ่งการแจก sample ฟรีตรงนี้เนี่ยก็มีประสิทธิภาพพอสมควรเลยเนาะทำให้ตกลูกค้ามาได้ค่อนข้างเยอะค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็คือการที่ให้แจก sample ฟรีไปเนาะแล้วก็ให้ลูกค้าเข้ามาลองให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาลองเรียนด้วยการผ่าน Zoom เป็นเวลา สอง ชั่วโมง เพื่อให้เขาได้เข้าใจว่าลักษณะในการสอนเป็นยังไง เขาถูกใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ ต่อจาก process นะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว มันคือการ integration นะคะ คือการบูรณาการนำ skill อื่นๆนำวิชาอื่นๆ ที่เราได้เรียนรู้เนี่ยเข้ามารวมกันกับโปรเจกต์ค่ะ ในของคราวที่แล้วเนาะก็คือทำเป็นเรื่องธุรกิจ ซึ่งการทำธุรกิจเนี่ยการทำบัญชี accounting จะขาดไม่ได้เลยค่ะ เนื่องจากว่ามี income มีรายได้เข้ามาเนาะทางเงินที่ได้มาเนี่ยเราจะจัดการแบ่งออกเป็นสัดเป็นส่วนยังไงบ้าง เราจะกระจายไปตรงไหน เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถ run ได้อย่างราบรื่นค่ะ โดยที่ทางทางของเราเนาะก็จะได้แบ่งเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าติวเตอร์ค่ะ เก้าเปอร์เซ็นต์จ่ายสำหรับค่าติวฟรีเนาะแล้วก็อีก หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นค่าสำหรับยิง ad ยิงเอ่อ advertisement ในยิงโฆษณาในตัว Instagram ค่ะ ซึ่งในเมื่อเรามีการแบ่ง budget แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีระบบที่จะต้องมารองรับตรงนี้เพื่อที่ทำให้รายรับรายจ่ายของเราเนี่ยไม่ได้แค่บันทึกเนาะแต่บันทึกจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระเบียบให้เราเห็นชัดๆว่าตอนนี้เนี่ยเรากำไรขาดทุนอยู่ตรงไหนนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนที่การนำตัวการทำบัญชีเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้ประโยชน์ได้มากเลยค่ะ ก็คือการทำบัญชีเนี่ยจะเป็นบัญชีที่ค่อนข้างละเอียดเป็นบัญชีที่ใช้สำหรับพาณิชย์เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายหรือว่าการ record ว่านักเรียนเรียนไปเท่าไหร่แล้ว budget ตัวคนนี้เหลืออีกเท่าไหร่ประมาณนั้นทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ทำในโปรแกรม Excel เนาะเป็นการนำนำความรู้เกี่ยวกับทางด้านบัญชีมาบูรณาการในธุรกิจค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของทุกโปรเจกต์เลย ไม่ว่าจะทำโปรเจกต์แนวไหนก็ตาม สิ่งนี้จำเป็นต้องมีค่ะ นั่นก็คือเป็นเรื่องของ summary แล้วก็ discussion นั่นเอง การสรุปแล้วเนี่ยทั้งโปรเจกต์ที่เราทำมาเนี่ย process เราเดินมากัน สิบสอง เดินเดินทางกันมา สิบสอง เดือนเนี่ยเออเราเออสิบสอง สิบสอง สัปดาห์เนาะเราสามารถทำตาม จุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้ในตอนแรกได้ไหม มีตรงไหนผิดพลาด มีตรงไหนที่เราอยากจะพูดถึงค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จากโปรเจกต์ที่แล้วเนาะก็ได้มีการทำเป็นสรุปยอดขายค่ะว่าเนี่ยลูกค้าหนึ่งคือมาจากไหนบ้างเนาะ แล้วก็ขายไปได้เท่าไหร่อัตราความสำเร็จของการที่เราแจกคลาสฟรีเนี่ยมีเท่าไหร่ คนมาลองเรียนเท่าไหร่ และสรุปซื้อคอร์สจริงเท่าไหร่ค่ะ นอกจากนี้ก็คือมีบันทึกไว้ด้วยเนาะว่าเอ่อคนที่ซื้อคอร์สเนี่ยมีคอร์สไหน popular ที่สุดเผื่อที่เราจะสามารถนำข้อมูลเนี่ยไปพัฒนาธุรกิจเราได้ต่อไปค่ะ ท้ายที่สุดเลยค่ะก็คือการตกตะกอนตกผลึกความคิดทั้งเทอมนั่นเองเอ่ออันนี้เนี่ยก็จะทำมาในรูปแบบของการเสนอแนะเนาะว่าเอ่อ ลักษณะของ business model ที่มันมีประสิทธิภาพที่มันสามารถใช้ได้สำหรับธุรกิจติวเตอร์ออนไลน์เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งก็ได้มีการทำสรุปมาแล้วว่าหนึ่งเนี่ยต้องทำให้ลูกค้า show don't tell เนาะก็คือต้องทำให้ลูกค้าเห็นว่าของเรามีดียังไง โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาปากเปล่าค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมสำหรับโปรเจกต์คราวที่แล้วเอ่ออันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเวลาที่สมมุติว่าโปรเจกต์อื่นๆเนาะถ้าเกิดว่าจะทำก็คือสามารถที่จะ follow ตามรูปแบบของโปรเจกต์ประมาณนี้ก็จะทำออกมาได้เป็นโปรเจกต์ที่เข้าข่ายกับดรุณสิกขาลัยเสมอมาค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งที่หนูอยากจะแชร์วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณ ผู้นำเสนอทั้งสามท่านนะครับ ฟังแล้ว เห็น สิ่งหนึ่งครับที่สำคัญมากๆเลยคือ เด็กๆพยายามที่จะค้นหาตนเองนะครับค้นหาตัวตนพยายามที่จะวิเคราะห์และก็ทำความเข้าใจกับตัวเองนะครับให้เรารู้จักตนเองมากขึ้นเพื่อ เพื่อเป็นสิ่งหนึ่งครับที่เป็นเรียกว่าเป็น reflection เนอะให้กับตนเองครับเพื่อเป็นการทบทวน แล้วก็ตั้งหลัก ตั้งหลักว่าเรากำลังจะ จุดที่เรายืนอยู่นี้แล้วเรากำลังจะก้าวต่อไปเนี่ย เรายังคงอยู่บน จุดมุ่งหมาย หรือเป้าหมายนั้นไหมเป็นการทบทวนเป้าหมายนั้นว่า ใช่หรือเปล่านะทิศทางแบบนี้ถูกหรือไม่ใช่หรือไม่นะครับเป็นการตกผลึกทางความคิดที่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ช่วงท้ายนี้คุณครูท่านไหนมีหรือผู้ฟังท่านไหนมี ข้อคำถามหรืออยากจะให้กำลังใจเด็กๆกลุ่มนี้ไหมครับ <coughs> สามารถจะใช้วงนี้นะครับ ให้กำลังใจเติมเต็มหรือจะเป็นคำถามก็ได้นะครับเรียนเชิญเลยครับ
ให้กำลังใจน้องเฌอแตมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะที่เราทำโครงงานแล้วเราได้ปรับเปลี่ยนโครงงานของตนเองให้อยู่ในรูปของการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ โครงงานที่มีคุณค่านะโครงงานที่มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ก็อยากฝากเอาไว้ต่อไปเรื่อยๆในเทอมต่อไปเนาะเราพยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบที่เราทำโครงงานและจากที่เราทำตนเองมาเป็นทำเพื่อผู้อื่นมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ดีแล้วนะครับก็ฝากเอาไว้ในเทอมต่อไปว่าเราลองหา fact อะไรที่มันเกี่ยวกับผลกระทบต่อโลกหรือเอาปัญหาเป็นหลักมาใช้แล้วก็ลองดูว่าสิ่งที่เราทำได้ทางด้านการประดิษฐ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อช่วยอะไรเหล่านี้ได้บ้างนะครับเป็นโครงงานที่มี meaningful นะครับ ของน้องเนเจอร์ก็ ดีใจนะที่ส่งโครงงานหรือการแข่งขันอะไรไปแล้วก็ เราในเจอกันรับหมดทุกอันเลยนะครับเทอมที่ผ่านมาก็เลยได้ได้มีสนามนะมีพื้นที่ที่การการเรียนรู้ดีๆนอกห้องเรียนนะครับที่เราไปเล่นกันนะก็ได้เรียนรู้ทั้งทั้งนักเรียนทั้งครูนะครับได้ติดต่อประสานงานกับคนภายนอกเนาะได้เห็น connection จากที่อื่นๆได้มาพูดคุยกันนะแล้วเราก็พบว่า แข่งงานเดียวทำให้เราได้งานแข่งอีก สามสี่อันมาเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับเราเราได้เอาตัวเองไปอยู่ใน บรรยากาศของการแข่งขันคนที่เขาเราจะสนับสนุนหรือชูเราครับเขาก็เห็นแนวเห็นแววเราแล้วเขาก็จะพยายามลากเราไปอยู่ในในจุดที่เขาต้องการ ว่าเราอยากจะเป็นอะไรเขาก็จะพาเราไปนะครับก็ขอบคุณในส่วนนี้ที่ ไม่ไม่ทิ้งโอกาส เทอมต่อไปถ้ามีก็อยากจะชวนต่อไปนะครับแล้วก็จะได้เอาองค์ความรู้พวกนี้กลับมาฝากให้น้องๆเราด้วย ส่วนของจีนนะครับก็ ฝากเอาไว้ว่าเจอตัวเองเมื่อไหร่มาบอกด้วยนะครับเผื่อสิ่งที่เราเจออาจจะเป็น engineering ก็กลับมาเจอกันก็ได้นะครับบอกไม่ได้เจอจีนแป๊บเดียวอยู่ม หกซะแล้ว นะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับหาตัวตนตัวเองให้เจอเนาะ เท่านี้ครับ
ครับผมครับขอบคุณครูโอมครับผมครับ